สวัสดีจ้า เพื่อนๆ มาอีกแล้วจ้า วันนี้มากินข้าวกับน้ำพริกอีกแล้วเด้อจ้า นี่ ข้าวกับน้ำพริกนี่กินไม่เบื่อจริงๆ เด้อ มีน้ำพริก มีปลา มะเกรน่ะ กะไข่เด้อจ้า ผักต้ม มีผักต้มผักสด ก็มีมะเขือ มีบรอกโคลีต้ม มีถั่ว มีมะระขี้นก เหมือนเดิมจ้ะ เหมือนเดิม คนเดิมๆ ก็กินเหมือนเดิมเนาะค่ะ คนเหมือนเดิมก็กินเหมือนเดิมนี่แหละ จะเอาอะไรมากมาย เพื่อนๆ เอ้ย กินเพื่ออยู่นะจ๊ะ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน นี่มีผักดองดา ผักดองนี่ฉันก็ดองไว้ ผักกาด แล้วก็มีหอม ใส่พริกเดดา หอมๆ เด้อจ้ะ ผักดองอร่อย คนมันชอบอะไรก็อร่อยหมดเลยเนาะ อยู่กันไหนก็คือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่กันไหนก็กินเหมือนกันจ้ะ กินคือเก่า อาหารบ้านเราอร่อยคือเก่า เพื่อนๆ ก็จะคิดว่า โอ้ อีนางคนนี้ทำไมมันกินได้กินดีหรือว่า กินทุกวัน ก็ของมันต้องกินเนาะ มันต้องกินข้าว คนเองมันก็ต้องกินอาหารทุกวันเนาะจ้ะ ธรรมดานั่นแหละ กินทุกวันก็มาลงทุกวันนี่แหละจ้ะ เขาเรียกอะไร เขาเรียกกิจวัตรประจำวันเนาะค่ะ กิจวัตรประจำวัน ทำอะไรก็มีเวลาก็ถ่ายไป ลงไป ลงไปถ่ายไปตามธรรมดาเนาะครับ เพื่อนๆ มันอย่าไปทำคอนเทนต์ อย่าไปคิดอะไรมาก ถ้าคิดมากแล้วมันหิงมันจะทำให้สุขภาพไม่ดี ทำไปเล่นไป เล่นไป สนุกไปเรื่อยๆ โอเคเนาะค่ะ แค่นี้เด้อ